สวัสดีครับ พบพ้อกับอนันต์chanel.เพจ เหมือนเดิมเหมือนเคยครับผม โอ้ ฮ้อนพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่นะ มื้อนี้ได้เมนูพี่น้อง ต้มขมเครื่องในหมูเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเครื่องในหมู เครื่องในล้วนๆ พี่น้อง ใส่ดีงัวขมๆ พี่น้องนะ แซ่บๆ นำกันเด้อ ขออนุญาตปรุงก่อนพี่น้อง ต้นหอมผักชีโรยจักหน่อย นี่ทีเด็ดพี่น้องเอ้ย โรยพริกป่นพี่น้อง มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกันพี่น้อง ขออนุญาตซดน้ำก่อนเด้อ โอ้ ลืมเอาช้อนมา เอาแต่พี่ก่อน ต้มแซ่บเครื่องในหมูใส่ดีงัวเด้อพี่น้องเด้อ กับแจ่ว แจ่วขมคือกันพี่น้อง แต่มื้อนี้ใส่เป็นพริกขี้หนูกับบักพริกป่นรวมกัน อื้อหือ ขมสะใจดีครับพี่น้อง หิวข้าวจนสั่น ท้องแตกดีกว่าของเสียคือเก่าพี่น้อง คักพี่น้อง พี่น้องเอ้ย สะใจครับ ซื้อเครื่องในมากิโลหนึ่งพี่น้อง สีสัน เข้าท่าพี่น้องเอ้ย เรื่องมาจอมมา สะใจ เอาปานนี้แหละพี่น้อง ฮ้อน ฮ้อน 42 องศาพี่น้องเอ้ย ผมสะใจดีครับพี่น้อง ขมจนหวานไป ขมหลายจนหวาน ต้มแซ่บเครื่องในหมู <coughs> ใส่ดีงัวพี่น้อง ต้มขม ต้มขม เว้าผิด ข้าวฮ้อนพี่น้องเอ้ย พัดลมก็ลืมเอามา ยังลืม หิวจนสั่น แจ่วก็หอมๆ เลย หอมบักพริกขี้หนู หอมบักพริกป่น ข้าวใหญ่พี่น้อง บรรยากาศฮ้อนหลาย ข้าวเลยไง เข้าตาพี่น้อง ซื้อเครื่องในมาต้มเอง บ่ไหวไปซื้อเพิ่น 70 บาท นับตอนได้ละไป 10 ตอน บ่ถึงซ้ำบัดนี้ 70 บาท ซื้อมากิโลหนึ่งกินลงไป ได้ทุกอย่างซื้อมัน ได้ทั้งไส้ ได้ทั้งตับ ทั้งปอด หัวใจ ได้เบิดซุอย่างเลย โอ้ ฮ้อน บ่แม่นสิเบิดอีหลีพี่น้อง กิโลหนึ่ง เบิดครับเบิดว่า ให้ทุกอย่างไปเนาะ ได้ทั้งไส้อ่อนไส้แก่ กระดูกอ่อนก็ได้ เพราะว่าข้อยลืมหยัง โอ้ย ฟ้าวซะแล้ว ลืมแนวจวบพี่น้องเอ้ย บ่ทันแล้ว อิ่มละ เบิดละ บ่ไหวแล้วพี่น้อง คลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อครับผม <coughs> เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม